อยากจะสอบถามท่านผอ.กรณีที่มีการประกาศผลเฉพาะสมาชิก สภาอบจ.แต่ในส่วนของนายกยังไม่ได้ประกาศเนี่ยไม่ทราบว่ามีที่เป็นมายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในส่วน ที่ผลการเลือกตั้งที่คณะกกต.นะคะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติ รับรองผลของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปแล้วทั้ง 24 คนนะคะ ก็จะมีเพียงเหลือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ต้องรอการดำเนินการในเรื่องของข้อกฎหมายก็คือ ปกติการเลือกตั้งก็จะมีคนร้องคัดค้านในการเลือกตั้งในเรื่องต่างๆมาเราก็จะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดำเนินการทางกฎหมายอยู่นะคะเพราะว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ย มันก็ต้องเป็นการดำเนินการภายใต้กฎหมายแล้วก็มีพยานหลักฐานชี้ชัดว่าการดำเนินการนั้นผิดข้อกฎหมายหรือฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่นะคะ ท่านกกต.ก็เลยยังไม่ได้รับรองในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ
พอยังไม่รับรองตอนนี้ก็จะมี เงื่อนไขตามกฎหมายยังไงต้องรับรองภายในกี่วันหรือกระบวนการนะครับ
ในเงื่อนไขของข้อกฎหมายนะคะก็คือกกต.จะต้องรับรองผลภายใน30วันในกรณีที่ไม่มีเรื่องร้องคัดค้านแล้วก็จะต้องรับรองผลภายใน60วันในกรณีที่มีเรื่องร้องคัดค้านในส่วนของสำนักงานกกต.ก็เร่งดำเนินการนะคะ ในเรื่องของส่วนข้อกฎหมายที่จะดำเนินการให้ถูกต้องนะคะให้เป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ในกรณีนี้ถือว่ายังอาจจะ
ยังดำเนินการยังไม่เรียบร้อยค่ะ
เกิน30วันก็ได้
ถ้าสมมติว่าเรายังดำเนินการไม่แล้วเสร็จคือช่วง20วันเราก็อาจสามารถขยายเวลาได้อีก2ครั้งก็คือครั้งละ15วันนะคะ แต่ยังไงก็จะอยู่ในห่วงของภายในวันที่60วันอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราจะเริ่มขยายคือนับตั้งแต่วันที่
ยังค่ะ
วันฮะ
ค่ะ
เราจะไป
ดำเนินการห่วงแรกอยู่ค่ะ
ครับเรื่องที่ยังมีการค้างอยู่น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมีเรื่องร้องเรียน
ก็มีเรื่องร้องคัดค้านค่ะตามที่เป็นข่าวค่ะ
เรื่อง
การสืบสวนสอบสวนนะมันก็อยู่ในห่วงเวลา60วันแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการดำเนินการหาพยานหลักฐานหาความชัดเจนในเรื่องของการที่ว่ามีคนร้องมาเนี่ยจะดำเนินการเนี่ยคือ20วัน15
จะ จะ
15วันแต่มันก็ยังอยู่ในห่วงระยะเวลา60วัน
ภายใน ก็ตั้งแต่ว่าเราจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่21ไปถึง
วันที่
วันที่ 19จะครบ30วันถ้าภายใน
19 ค่ะ ถ้าในห่วงนี้ถ้ายังไม่สามารถที่จะ ดำเนินการทางกฎหมายคือสืบสวนสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จก็จะสามารถขยายระยะเวลาไปอีกเพื่อที่จะให้ดำเนินการหาพยานหลักฐานให้ชัดเจนขึ้น ก็จะประมาณนี้
ขยาย ได้2ครั้งเหรอเมื่อกี้ครั้งละ15วัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมเป็น 60 วัน
คือจริงๆน่ะจริงๆแล้วน่ะจริงๆน่ะทั้งหมดน่ะมันจะถ้าห่วงของสืบสวนน่ะมันจะอยู่ในห่วงของ60วันก็คือหมายถึงว่า
จ้ะ
มันจะเหลือเวลาอีก10วันถ้า20วันใช่ไหม15 15ก็30วันก็คือ1เดือน
จ้ะ
และ20วันแรกเนี่ยคือหมายถึงว่าเราจะทำห่วงแรกแล้วอีกเหลือ10วันเนี่ย สำนักงานกกต.ก็จะต้องเร่งสรุปสำนวนไปให้กกต.จะได้มีเวลาพิจารณาอีก10วันมันก็อยู่ในห่วง60วันพอดี
ครับ
ค่ะในส่วนเรื่องของอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะสามารถพิจารณาคำร้องคัดค้านการฝ่าฝืนกฎหมายในเรื่องต่างๆที่มีคนร้องมานะคะก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือ กกต.ก็จะรับรองผลภายใน30วันในกรณีที่ไม่มีเรื่องร้องคัดค้านถ้ามีเรื่องร้องคัดค้านก็จะ มีห่วงระยะเวลาที่จะเป็นอำนาจในการพิจารณาอีก30วันก็จะเป็นรวม60วันพอดีค่ะ ก็คือวันสุดท้ายก็จะประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ในส่วนเรื่องของบทลงโทษที่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะพิจารณาลงโทษผู้ฝ่าฝืนกระทำความผิดนะคะอันดับแรกก็คือการให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ ก็คือที่เราเข้าใจก็คือเป็นใบเหลืองแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือใบส้มใช่ไหมใบส้มนี่ก็คือเพิกถอนสิทธิสมัครนะคะ1ปี แล้วก็ถ้าโทษรุนแรง การกระทำความผิดที่ชัดเจนขึ้นตามพยานหลักฐานเนี่ยก็จะคือการให้มีการ เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและก็สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่อันนี้ก็อยู่ที่บทลงโทษว่าจะมีการชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วยหรือไม่แล้วก็อีกการลงโทษที่หนักแรงก็คือเพิกถอนสิทธิสมัครนะคะตลอดชีวิตเลยก็คือบุคคลนั้นที่ถูกร้องคัดค้านมาหรือไปฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยก็คือจะได้ใบดำก็คือไม่สามารถลงรับสมัครเลือกตั้งได้ นะคะแต่ส่วนศาลที่จะมีคำสั่งพิพากษาน่ะก็ เป็นอำนาจของท่าน